ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW e ethirty-nine คันนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่องเป็น double vanos แล้ว เกียร์ออโต้ สภาพสวยไมล์สามแสนกว่า อุปกรณ์ครบเดิมๆโรงงาน ภายในสะอาด ห้องโดยสารไม่มีกลิ่นบุหรี่ เบาะหนังมีแตกลายงาบ้างตามอายุ ตัวถังเดิมไม่มีชนหนัก ศอกเดิมน็อตเดิมสภาพสีดีมีรอยบ้างตามการใช้งาน รถจอดในร่มเคยติดแก๊สช่วงน้ำมันแพงเอาออกนานแล้วเครื่องเดินเรียบ ช่วงล่างเรียบร้อย พร้อมเดินทางไกล ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่วัชรพลกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว